ผมมีสองคาถาเพิ่มความร่ำรวยมาฝาก สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดดีทำดี วันนี้นะครับคลิปนี้สำหรับสายมูล้วนๆเลยนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ชอบนะครับเรื่องของบทสวดนะ ใครก็ตามที่เป็นสายมูนะครับ ชอบเรื่องของโชคลาภนะครับ บอกเลยครับวันนี้ผมมีสองคาถาเพิ่มความร่ำรวยมาฝากนะว่าในเรื่องของคาถานะครับ หรือบทสวดเนี่ย ผมเชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยจะมีบทสวดประจำตัวจริงไหมอาจจะเป็นบทสวดที่เรามีความรู้สึกว่าเราสวดบทสวดนี้แล้วเนี่ยเนาะชีวิตมันดีขึ้น มันมีโชคลาภวาสนา มันมีมันมีโชคเรื่องของการเสี่ยงดวงใช่ไหมครับ มันมีข่าวดีอยู่เรื่อยๆอ่ะเราก็เลยชอบและก็สวดบทนั้นเป็นบทประจำตัวของเรา ผมมั่นใจว่าเราหลายๆคนที่สายมูเนี่ยนะฮะผมว่ามีแน่ๆ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอแล้วกันนะ เป็นสองบทสวดประจำตัวของผมเองเช่นเดียวกัน เป็นสองบทสวดที่ผมผมสวดทุกวัน แล้วก็สวดอยู่ประจำเลยนะครับ บทแรกที่อยากจะแนะนำก็คือคาถามหาจักรพรรดินะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ แต่เผื่อว่านะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไม่เคยสวดนะครับ มหาจักรพรรดิเลย ยังไม่เคยรู้จักเลยนะครับ บทสวดนะครับ มหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ผู้รจนาผู้แต่งเนี่ยก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ เป็นบทสวดที่ครอบจักรวาล เป็นบทสวดที่เขาเรียกว่ารวมนะครับ เป็นการแผ่บารมีธรรมนะครับนะเพื่อสร้างนะครับ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมินะครับ เพื่อสร้างนะครับเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับผู้สวดด้วย บทนี้ผมผมมองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีมากนะ คือจุดเด่นหรือว่าอานิสงส์ของบทสวดแต่ละบทเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะครับ บทมหาจักรพรรดิเนี่ย กระแสของมหาจักรพรรดิเองเนี่ย ผมมองว่าเป็นกระแสที่ที่รุนแรงนะ มีอานุภาพแรงมากในการเปลี่ยนภพ เปลี่ยนภพ เปลี่ยนภูมิครับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ผมมองว่าบทมหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับ เป็นบทที่สามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นเคราะห์กรรม อ่า เคราะห์กรรม เคราะห์กรรม เคราะห์กรรมมาได้เร็วมาก นี่คือความจริง อยากให้เราทุกคนลองคิดตามผมนะ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า อ้าว ออกิตไหนบอกว่ามันเป็นบทสวดที่จะเรียกความร่ำรวย มันจะเรียกยังไง ใช่ไหมฮะ ก็บอกอยู่แบบแมปเมื่อกี้ว่าเป็นการปรับภพเปลี่ยนภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร จริงๆคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย อย่างที่พูดเลยเมื่อกี้เลยตรงเป๊ะเลยก็คือจะเด่นในเรื่องของการปรับภพปรับภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร ลองคิดภาพตามผม เจ้ากรรมนายเวรถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนเจ้าหนี้ จริงไหม ก็เปรียบเสมือนเจ้าหนี้เราอะ ถ้าวันนี้เราเรามีเจ้าหนี้หลายคนน่ะ เราหาเงินมาได้เนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้จริงไหมครับ เพราะเราจะต้องเอาเงินที่เราได้ไปใช้หนี้ แทนที่เราจะได้เงินของเราเนี่ย เอาเงินนั้นไปบริหารจัดการ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เอาไปต่อยอดธุรกิจใช่ไหมฮะ หรือเอาไปซื้อของที่เราอยากจะได้ เห็นไหม มันกลับไม่ได้ทำ เพราะเราต้องเอาเงินที่เราได้มาไปเจียดไปใช้หนี้ เอาไปใช้หนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเราสามารถทำให้เจ้าหนี้ของเราน้อยลงล่ะ ถ้าเราสามารถทำให้เจ้าหนี้ของเราเนี่ยไม่มีล่ะ เห็นอะไรยัง เราหามาได้เท่าไหร่ เราก็สามารถบริหารเงินของเราได้เต็มที่ เห็นภาพใช่ไหมครับ วันนี้ถ้าเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวร หรือเจ้ากรรมนายเวรของเรามันน้อยเนี่ย บุญกุศลที่เราสร้างนะครับ บุญกุศลที่เราทำบารมีของเราเองเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่งสูงไง มันก็จะเป็นหนุนนำให้ชีวิตเรายิ่งพบเจอแต่เรื่องราวดีๆไงครับ พอเห็นภาพไหม เพราะว่าบุญที่เราทำบารมีที่เราทำนะครับ บารมีที่เราสร้าง บุญกุศลทั้งหลายเนี่ยที่เกิดจากความตั้งจิตตั้งใจของเราเนี่ย ก็จะสามารถผลักดันตัวเราเนี่ยนะครับ ได้อย่างเต็มที่ เพราะเราไม่ต้องไปแบ่งให้ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้ว หรือเราไม่ต้องไปแบ่งให้กับผู้ใดมากจนเกินไป เห็นภาพไหม นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกเราทุกคนว่า มหาจักรพรรดิเป็นหนึ่งบทสวดที่คุณไม่ควรพลาด โดยเฉพาะใครก็ตามนะครับ ที่มีชีวิตมีความรู้สึกว่ามันจะขึ้นจะขึ้นแต่มันก็ขึ้นไม่สุด มันจะดีจะดีจะดีแต่ก็ดีไม่สุดนะครับ เสี่ยงดวงก็หลุดตัวหนึ่ง เสี่ยงดวงก็พลาดตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย นี่คืออิทธิพลของเจ้ากรรมนายเวรครับ ดังนั้นนะครับ บทสวดมหาจักรพรรดิเนี่ยจึงเป็นหนึ่งในบทสวดที่คุณคุณพลาดไม่ได้ในแต่ละวันนะโดยส่วนใหญ่นะครับ ถามว่าบทมหาจักรพรรดิเนี่ยสวดเวลาไหนนะครับ จริงๆสวดได้ตลอดนั่นแหละนะครับ เช้านะครับ กลางวัน เย็นนะครับ กลางคืนก็สวดได้ครับนะถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็มักจะสวดเก้าจบ หรือไม่ก็หนึ่งร้อยแปดจบนะครับ แต่ช่วงเวลาที่ที่คนส่วนใหญ่นิยมสวดกัน ก็คือประมาณสองทุ่มครึ่ง คือช่วงกลางคืนครับ เป็นช่วงที่สามแดนโลกกระธาตุเนี่ยเปิดพร้อมกันนะครับ สวรรค์นะครับ ภพสวรรค์นะครับ มนุษย์เราแล้วก็นรกภูมินะครับ ก็คือสามภพภูมิเนี่ยเปิดเป็นช่วงเวลาที่เชื่อมหากัน ก็เลยเป็น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆนะครับ ที่เราจะสวดบทคาถามหาจักรพรรดิ อืม อันนี้สุดยอดนะครับ ยิ่งคนสวดเยอะนะ กระแสนะครับของมหาจักรพรรดิเนี่ย โอ้โห ยิ่งเพิ่มทวีคูณ อานิสงส์ก็ยิ่งแรงนะครับ ในช่วงของกลางคืนเนี่ยก็จะนิยมสวดตามกำลังวัน เดี๋ยวผมก็จะมี มีเป็นข้อมูลให้นะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยสวดกี่จบกี่จบนะ ก็มี มี มีจำนวนนะครับ ตามกำลังวันที่เราควรจะสวดนะ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ในคาถาบทแรกก็คือมหาจักรพรรดิ เสริมความร่ำรวยนะครับนะ ปรับภพเปลี่ยนภูมินะครับ เป็นสิริมงคลชีวิต นี่พลาดไม่ได้ บทที่สองนะครับ อ่า บทที่สองที่ผมจะแนะนำคาถาเงินล้านครับ คาถาเงินล้านเป็นบทสวดที่ผมสวดทุกวัน และเป็นหนึ่งในบทสวดนะครับ ที่ผมเองแล้วก็ลูกดวงนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็รับงานพยากรณ์ด้วย ผมพยากรณ์เป็นไพ่ป๊อกนะครับ ก็จะมีลูกดวงเข้ามาดูค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีลูกดวงหลายต่อหลายคนเนี่ยที่เข้ามาดูแล้วผมแนะนำนะครับนะสำหรับใครที่ค้าขาย ใครที่ต้องการโชคลาภ ใครที่ต้องการลาภลอยอะไรเงี้ยนะครับ คาถาเงินล้านเนี่ยนะครับ ดีมาก คาถาเงินล้านเนี่ยดีมากนะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่ไหมครับ อันนี้สำคัญ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องสายมูนะ ต้องสวดเก้าจบนะครับ อย่างน้อยนะ นะ ใน ในแต่ละวันนะครับ ก็ลองไปสวดดูนะครับ ซึ่งจริงๆคาถาเงินล้านเนี่ยเป็นคาถาเก่าแก่นะครับ เป็นคาถาเก่าแก่ เป็นคาถาที่มีประวัติแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีบทพิสูจน์เนี่ยนะครับ จากผู้คนมากมายเลยว่ามีปาฏิหาริย์นะครับ จากการที่เราสวดเนี่ย บทคาถาเงินล้านเนี่ย เยอะแยะมากมายจริงๆนะ ตัวผมเองเนี่ยพิสูจน์กับตัวเองก็คือเรื่องของ เรื่องของโชคลาภ เรื่องของการทำมาค้าขายนะครับ วันไหนก็ตามตอนที่ผมทดลองใหม่ๆนะ วันไหนก็ตามที่ผมไม่ได้สวดบทนะครับ คาถามหามหาจักรพรรดิ แล้วก็คาถาเงินล้านเนี่ย ถามว่าลูกค้ามีไหมมีนะ แต่มันไม่ค่อยปัง มันไม่ค่อยปัง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สวดสองบทนี้นะครับ คาถาเงินล้านด้วยเนี่ยนะ โอ้โห แน่นครับ แน่นเอียดเลยนะ ยกตัวอย่างอย่าง อย่างเคสของลูกค้าในส่วนของ ลูกดวงเนาะที่เป็น คนที่อยากจะมาเปิดไพ่นะครับไพ่ป๊อกกับผมเนี่ย ถ้าผมสวดนะคาถาเงินล้านสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย คิวเนี่ยคือเต็มทั้งวัน นะครับข้ามไปสองวันสามวันก็มี นะครับอันนี้คือความจริงนะ ไม่ได้ไม่ได้โม้อ่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับอันนี้พิสูจน์จากตัวเองดังนั้นก็เลยอยากจะฝาก นะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านใครก็ตามที่ตอนนี้นะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะมีอยากจะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตในทางที่ดีขึ้นอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอยากจะทำมาค้าขายแล้วได้ผลกำไรอยากจะมีลูกค้านะครับเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าสองบทสวดนี้สำคัญมหาจักรพรรดิกับคาถาเงินล้าน นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้สุดยอดจริงๆนะครับก็ลองเอาไปพิสูจน์กันได้นะครับผม คลิปนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าสายมูโดยตรงนะครับใครที่ชอบนะครับฟังจนจบดูจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดดีทำดี แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับผม
คาถามหาจักรพรรดิ สำหรับท่านที่ไม่มีผงจักรพรรดินะครับ ขอให้ทำจิตน้อมรำลึกถึงพระพุทธรูป ปางพระจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปทรงเครื่อง แล้วเราจะเริ่มสวดกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถลัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ เมื่อเราสวดครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นคำอธิษฐานจิต แผ่กุศล ปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร อิมัง สัจจวานัง อธิฐามิ พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลัน ทันใจทุกประการ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเชิญพระเข้าตัวนะครับ แผ่บุญนะครับ ปรับภพภูมิส่งวิญญาณ ด้วยบทสวดนะครับ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส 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 เมื่อครบแล้วนะครับ เราก็จะสวดบทสวดนะครับ แผ่กุศลนะครับ ปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ให้เราอธิษฐานจิตนะครับ แผ่เมตตาออกไปให้กับดวงวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะระบุสถานที่ด้วยก็ได้นะครับ คาถาเงินล้านนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ช่องคิดดีทำดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ